ตัวเราอะมั่นใจว่าเป็นลูกพุดแต่ว่าผลดีเอ็นเอมาเป็นแบบนั้นอะ
เชื่อไหมพอผลที่มันออกมา
ไม่ยัง อยากตรวจที่น้องอีกทีหนึ่ง
ช่วงที่เข้าไปในเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยเข้าสู่กระบวนการมันรู้สึก ตื่นเต้นหรือมันมีความเครียดไหมตอนนั้น
มันมันก็มีกังวลค่ะว่าแต่ว่าไม่ถึงกับเครียดเลย
กี่โมงถึงกี่โมงแล้วคำถามมีกี่คำถามที่เราเข้าไปเมื่อวาน
เมื่อวานหนูเข้าไปประมาณหกโมงกว่าค่ะออกมาก็ประมาณเกือบสองทุ่ม
กี่คำถามที่เราโดนตอบไป
แปดคำถามค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคำถามลักษณะไหน
ก็เหมือนเหมือนว่า เห็นเสื้อเหลืองหรือเปล่าเราเกี่ยวข้องกับน้องแบบวงการให้คนเอาน้องมาหรือเปล่าแค่ประมาณนี้ค่ะ
แล้วเราตอบว่า
ก็คือเขาให้ตอบแค่ไม่กับใช่แค่นั้นค่ะ
อืม
เราก็ยังยืนยันตามคำให้การเดิมก่อนหน้านี้
ค่ะค่ะ
ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมว่าชายเสื้อเหลืองเป็นคนอุ้มเด็กไป
ยืนยันค่ะ
ถึงกระแสข่าวล่าสุดบ้างเมื่อวานเนี้ยที่มีผล ดี เอ็น เอ ออกมาว่าเป็นลูกของลุงแจ้น้องต่อ
ค่ะ
ตรงนี้เราอยากชี้แจงยังไง
มันถ้าเกิดออกแบบนั้นแล้วคือตัวหนูเองก็ คือยังไงก็เป็นลูกหนูอ่ะคือ
อ่า
อืม
มันก็อธิบายไม่ถูก
อืม
แล้วพอผลมันออกมาว่าน้องต่อ ดี เอ็น เอ ไปตรงกับลุงแจ้ล่ะ ตรงนี้เรา มีปัญหาหรือได้คุยเรื่องนี้กับพุทธไหม
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ล่ะครับ ก่อนที่จะมีเรื่องผล
ก็
ดี เอ็น เอ เนี่ยมีเคยทะเลาะกันเรื่องนี้ไหม
ไม่ค่ะยังยังไม่เคยคุยเรื่อง ดี เอ็น เอ อะไรพวกนี้เลย ก็คือรู้ว่าต้องเอาไปตรวจแต่คือยังไม่เคยว่าผลมาเป็นแบบนี้เราจะรับได้ไหมคือยังไม่เคยคุยค่ะ
อืม
แปลว่าพุทธก็คือรู้ก็คือคิดมาตลอดว่าน้องต่อคือลูกของเขา
ใช่ค่ะ
อืม
คือเราตัวเราอะมั่นใจว่าเป็นลูกพุทธค่ะแต่แต่ว่าผล ดี เอ็น เอ มาเป็นแบบนั้นอ่ะ
ซึ่งเรายอมรับใช่ไหมในวันนี้ ก็ต้องยอมรับตามผลไหมหรือ
ก็ ใช่ก็คือมันผลมันเป็นแบบนั้นแล้วก็มันต้องเป็นแบบนั้นนะคะ
เครียดไหมพอกระแสมันเป็นแบบนี้
มันก็มีกดดันคือ กดดันคือคำถามหลายๆเรื่องในหัวเงี้ยค่ะถามตัวเองว่า
อืม
ทำไมทำไมเหมือนว่าทำไมตัวเองถึงมั่นใจว่าเป็นลูกพุทธ
อืม
ทำไมคือมันก็มีคำถามหลายๆเรื่องที่เข้ามาเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้แปลว่า
ค่ะ
เรื่องลูกที่ไม่ใช่ลูกเรามันไม่มีอยู่ในความคิดเลยตั้งแต่ตอนแรกเลย
ไม่มีไม่มีค่ะ
แล้วตกใจไหมตอนที่ผลผลมันออกมา
หนูก็เพิ่งมารู้เมื่อเช้าเนี่ยค่ะคือก็คือไล่ดูตามข่าวแค่นั้น
อ่า
แล้วแล้วเมื่อวานที่มีข่าวออกมาว่าแบบ นิ่มลูกอันนี้ลูกคุณแจ้ตรงนี้เรามีความเห็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ครับแล้วก็แล้วแต่เขา
อืม
เราก็ไม่รู้ครับ
เรารู้อยู่
แต่เราแต่เราก็มั่นใจว่าเป็นลูกเราแน่นอน
ตั้งแต่แรก หรอ
อืมคือแบบตลอดระยะเวลาคือพุทธมั่นใจว่าน้องต่อเนี่ยคือลูก
ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้คือไม่เชื่อ
เชื่อไหมพอผลที่มันออกมา
ไม่ยังยังเราเราก็ไม่ได้เห็นตัวตัวเองเราก็
ก็คือ
นิดนึงครับ
ดูจากข่าวฟังจากข่าวมาอย่างเดียว
ครับ
ได้คุยกับนิ่มเรื่องนี้ไหมฮะ
ก็ไม่ได้คุยเลย เพราะเมื่อวานเราก็ต่างคนต่างกลับมาแล้วก็เหนื่อย
พอผลมันออกมาว่าน้องต่อเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกเราตรงนี้เรากับนิ่มเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไปไหม
ก็เราก็ยังไม่แน่ใจครับเพราะว่าเราเราก็อยากเจอน้องมากกว่าแล้วอยากอยากตรวจที่น้องอีกทีหนึ่ง
อืม ตอนนี้โฟกัสอยากจะเจอน้องต่อ
อืม
ใช่ครับ
ผ่านมาสิบสี่วันแล้ววันนี้อยากจะพูดอะไรไหมแบบ ถึงคนที่เขาอุ้ม น้องต่อไปอะไรเงี้ย
ก็อยากให้เขาเอาน้องมาคืนมากกว่าครับคือว่า ต้องการอะไรก็แค่โทรเบอร์มาก็ได้หรือว่าโทรหาผู้ใหญ่บ้านก็ได้ก็อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านเขาให้สัมภาษณ์ไปตอนแรก
คิดว่าลุงแจ้เขา เขารู้มาตั้งแต่ต้นไหมว่าน้องต่อคือลูกของเขาแล้วเขาก็แอบเอาน้องไปโดยที่ไม่บอกเรา
ตัวหนูเองคิดว่าไม่ทราบค่ะคือเขาก็น่าจะเพิ่งมารู้เหมือนกันเนี่ยค่ะ
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ